สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ PPK REPORT
เป็นรายการจะอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโรงเรียนป่าค่ายพิทยาคมค่ะ
สวัสดีค่ะ ขวัญค่ะ นางสาวกัญญาณัฐกองแก้ว
สวัสดีค่ะ นุ่นค่ะ นางสาวมนัสนันอินแสงค่ะ น้องขวัญคะวันนี้เรามีข่าวอะไรมาเล่าให้ทุกคนฟังบ้างคะ
วันนี้เรามีข่าวที่น่าสนใจมาเล่าให้ทุกคนฟังเยอะเลยค่ะ
อยากฟังแล้วค่ะน้องขวัญ
ได้เลยค่ะ โรงเรียนปากคาดพิทยาคมได้เข้าร่วมโครงการ Apple เพื่อการศึกษา โดยมีนักเรียน คุณครู และบุคลากรของโรงเรียน สามารถซื้อสินค้า Apple เพื่อการศึกษา 1 ปี 1 สิทธิ์ ในการซื้อ iPad 1 เครื่อง และ MacBook 1 เครื่อง ในราคาเพื่อการศึกษา ในโครงการ Apple เพื่อการศึกษาค่ะ
ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่นุ่น หนูอยากฟังข่าวพี่นุ่นบ้างแล้วอะค่ะ
นี่เลยค่ะน้องขวัญ วันที่ 10 พฤษภาคม 2566 โรงเรียนป่าคาดพิทยาคม ได้จัดกิจกรรมเลี้ยงรับและเลี้ยงส่งบุคลากร โดยมีนายอดุลพรหมวังผู้อำนวยการโรงเรียนป่าคาดพิทยาคม เป็นประธานในพิธี ณ ห้องประชุมโรงเรียนป่าคาดพิทยาคมค่ะโดยในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนป่าคาดพิทยาคม มีข้าราชการครูบรรจุใหม่จำนวน 1 คน ข้าราชการครูย้ายไปจำนวน 11 คน ข้าราชการครูย้ายเข้าจำนวน 11 คนค่ะ
ก็ถือว่าขอแสดงความยินดีกับคุณครูทุกท่านด้วยนะคะ
ว่าแต่ข่าวต่อไปของน้องขวัญคืออะไรคะ
วันที่ 11 และ 12 พฤษภาคม 2566 โรงเรียนปากคาดพิทยาคม จัดกิจกรรมปฐมนิเทศ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และปีที่ 4 ประจำปีการศึกษา 2566 โดยมีนายอดุลพรหมวัง ผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นประธานในพิธีค่ะ พี่นุ่นคะ พี่นุ่นสังเกตเห็นอะไรไหมคะ
อ๋อ เทอมที่แล้วน้องขวัญยังใส่ชุดมอต้นอยู่เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้ใส่ชุดม.ปลายแล้ว
ก็เป็นสาวม.ปลายเต็มตัวแล้วนะคะ
เย้
มาดูข่าวต่อไปดีกว่าค่ะน้องขวัญ โรงเรียนป่าค่ายพิทยาคมเปิดให้นักเรียนแก้ศูนย์รมศของปีการศึกษา 2565 แล้วนะคะ
ว่าแต่มีระดับชั้นไหนบ้างคะพี่นุ่น
มีระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
ใครที่ยังไม่ได้แก้ศูนย์รอมศก็สามารถมาแก้ได้นะคะ
รีบๆมาแก้กันนะคะ
เดี๋ยวมาดูข่าวต่อไปกันเลยค่ะ โรงเรียนป่าคาดพิทยาคมได้จัดงานประชุมผู้ปกครองครั้งที่ 1 ประจำปี 2566 โดยมีนายอดุลพรหมวัง ผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นประธานในพิธี และมีผู้ปกครองของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 เข้าร่วมการประชุม ณ ห้องประชุมอาคารอาทิตยวงศ์
ก็ซึ่งผ่านไปได้ด้วยดีเลยค่ะทุกคน
ใช่แล้วค่ะ
ก็มาถึงข่าวสุดท้ายของ EP นี้แล้วนะคะทุกคน วันที่ 29 พฤษภาคม ถึงวันที่ 2 มิถุนายน โรงเรียนปากคาดพิทยาคม เก็บค่าบำรุงการศึกษา ภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2566 ณ โดมอเนกประสงค์ ห้องการเงิน และห้องพักครูกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ค่ะ
สำหรับวันนี้รายการ PPK REPORT ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ
ก็ฝากเพื่อนๆ น้องๆ ติดตามชมรายการ PPK REPORT ในทุกๆ EP เพื่อที่จะได้รับชมข่าวสารของโรงเรียนปากคาดพิทยาคมค่ะ
พวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ